รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการระเบียงใต้ค่ะวันนี้ค่ะพามานั่งพูดคุยกันอีกแล้วนะคะถึงประเด็นเรื่องของการสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืนค่ะถ้าพูดถึงเรื่องของนวดแผนไทยค่ะคุณผู้ชมค่ะแน่นอนว่านวดแผนไทยของไทยเนี่ยเป็นที่สร้างชื่อเสียงและก็เลื่องลือไปทั่วทั่วโลกทีเดียวค่ะและที่สำคัญนะคะนักท่องเที่ยวเวลามาประเทศไทยหนึ่งกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดนั่นก็คือเรื่องของการนวดเรานำประเด็นเรื่องของ Soft power นวดแผนไทยมาสร้างรายได้ในพื้นที่ค่ะและคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ค่ะเรานั่งอยู่กับท่านผอ.ยุทธนาพรหมณีแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผอ.ค่ะถ้าพูดถึง Soft power ของไทยเนี่ยนวดแผนไทยใครๆก็อยากจะลองค่ะ
ครับ
ตรงนี้ทำไมที่วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสเราเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะ
ครับความจริงแล้วเรื่องของการนวดแผนไทยนี่นะครับที่จังหวัดนราธิวาสหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงเองนะครับเป็นความสนใจของของประชาชนนะครับที่อยากจะเรียน
ค่ะ
อยากจะมีความรู้พวกนี้อยู่นะครับแล้วก็อยากจะมีอาชีพพวกนี้อยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
มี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 อยู่เยอะมากนะครับซึ่งตรงประเด็นที่ ประชาชนอยากจะมีความรู้เรื่องของการนวดแผนไทยตรงนี้นะครับ
ค่ะ
วิทยาลัยชุมชนเรานะครับซึ่งเป็นหน่วยงานสถานศึกษาและมีภารกิจที่สำคัญก็คือการพัฒนาคนให้คนนั้นมีงานทำ
อ่าค่ะ
เราก็เลยหยิบประเด็นตรงนี้ครับมาทำนะครับเพื่อที่จะได้จัดการเรียนการสอนให้คนได้มีงานทำ
ค่ะ อือหือ ค่ะทราบว่าการขับเคลื่อนในครั้งนี้เพื่อสร้างเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยและสิ่งสำคัญก็คือเป็นสถานที่ให้บริการด้วยเป็นสถานที่ฝึกงานด้วยบูรณาการการทำงานยังไงบ้างคะ
ครับผม ครับในกระบวนการของการจัดการเรียนการสอนการฝึกประสบการณ์เรื่องของการนวดแผนไทยเนี่ยนะครับมันมี
ค่ะ
หลักสูตรที่เป็นหลักสูตรวิชาชีพเฉพาะนะครับของกรมการแพทย์แผนไทยอยู่นะครับซึ่งกระบวนการจัดนี้ก็
ค่ะ
มีสิ่งที่จะต้องมีองค์ประกอบต่างๆเยอะแยะนะครับ
ค่ะ
นะฮะเราก็พยายามจัดองค์ประกอบที่จะให้ถูกต้องนะครับตามองค์ประกอบของการจัดหลักสูตรนะครับของกรมการแพทย์แผนไทยนะครับสิ่งที่เราดำเนินการขึ้นมานะครับก็คือเราจัดตั้ง
ค่ะ
ศูนย์แพทย์แผนไทยนะครับและแพทย์แผน และก็แพทย์ทางเลือกของวิทยาลัยชุมชนขึ้นมานะครับเพื่อที่จัดหลักสูตรพวกนี้นะครับซึ่งการจัด
ค่ะ อือฮึ
ศูนย์แพทย์ศูนย์เรียนรู้นะครับแพทย์แผนไทยขึ้นมานะครับก็จำเป็นที่จะต้องได้รับความร่วมมือนะครับจากหน่วยงานที่เขาเกี่ยวข้องอยู่นะครับอย่างเช่นนะครับที่มีบทบาทมากๆเลยก็คือทางด้านสาธารณสุขจังหวัดนะครับสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยนะครับก็จะต้องเข้าเข้ามาช่วยเหลือเรานะครับช่วยเหลือเราในการที่จะจะตั้งศูนย์เรียนรู้นะครับเพราะว่าหลักสูตรต่างๆที่เราดำเนินการนะครับเราก็ประสานงานกับทางสาธารณสุขจังหวัดเพื่อเอาหลักสูตรพวกนั้นนะครับซึ่งเป็นหลักสูตรของกรมการแพทย์แผนไทยที่ถูกต้องนะครับมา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 จัดที่นี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในศูนย์การเรียนรู้แพทย์แผนไทยตรงนี้นะครับซึ่งต้องได้รับความร่วมมืออยู่นะครับเราก็ได้นำขอความร่วมมือไปทางโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาล ตากใบ
ค่ะ
อย่างนี้นะครับให้เข้ามาช่วยเหลือเราในเรื่องของการจัดตั้งสถานพยาบาลนะครับสถานพยาบาลหรือว่าคลินิกพยาบาลด้วยนะครับเพื่อที่จะ เป็นหนึ่งองค์ประกอบของการเรียนนะครับของการเรียนการฝึกประสบการณ์ในกระบวนการของการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนด้วยอันนี้นะครับเป็นความร่วมมืออย่างนี้ครับครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะในส่วนของหลักสูตรทราบว่าเราทำหลักสูตรให้ผู้เรียนได้เลือกเรียนตามความต้องการ
ครับ
เราผลิตนักศึกษาหรือว่าผู้ที่ฝึกงานเรื่องของนวดแผนไทยกี่หลักสูตรคะ
ครับคือตามที่บอกนะครับว่าการเรียนในสาขาวิชาการของแพทย์แผนไทยเนี่ยครับเป็นความต้องการของประชาชนมากนะครับแต่ทีนี้นะครับ
ค่ะ
การเรียนตามหลักสูตรนี้นะครับต้องเสียค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ
อา ค่ะ
ถ้าหน่วยงานอื่นจัดเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะ มีค่าใช้จ่ายนะครับอย่างเช่นค่าวิทยากรเพราะว่าที่หลักสูตรที่เราจัดอยู่นะครับเป็นหลักสูตรสามร้อยสามสิบชั่วโมงนะครับวิชาที่ชื่อหลักสูตรว่าผู้ช่วยแพทย์แผนไทย
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ที่เราเราจัดและก็ที่กำลัง จัดอยู่เนี่ยครับก็วิชาของการนวดไทยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงนะครับซึ่งในหลักสูตรพวกนี้ต้องมีค่าลงทะเบียนเพราะว่ามีค่าใช้จ่ายในการจัดการเรียนสูงนะครับแต่ทีนี้นะครับคนที่จะอยากจะเรียนในสาขาพวกนี้ครับใน
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
อาชีพพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะมี ฐานะไม่ค่อยจะดีหรอกครับนะครับทีนี้จะให้เขาเสียค่าใช้จ่ายหลักหมื่นหรือว่าสี่ห้าพันอย่างนี้นะครับเขาก็จะ
ค่ะ
ไม่มีไม่มีตังค์ที่จะลงเรียนนะครับ
อือฮึ ค่ะ
วิทยาลัยชุมชนเราซึ่งมีภารกิจเรื่องของการจัดการเรียนการสอนแล้วก็ให้มีให้คนได้มีอาชีพนะครับเราก็ใช้ช่องทางของวิทยาลัยชุมชนนะครับตรงนี้นะครับเพราะว่าบทบาทของเราเองเราผลิตกำลังคนเพื่อให้คนออกไปมีงานทำอยู่แล้วนะครับเราก็พัฒนาหลักสูตรขึ้นมานะครับโดยใช้
ค่ะ อือฮึ
หลักสูตรของกรมการแพทย์แผนไทยมามาเทียบเคียงและขออนุญาตของการใช้หลักสูตรร่วมกับของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่ของกรมการแพทย์แผนไทยนะครับแล้วก็จัดการเรียนการสอนโดยที่ให้ผู้เรียนเสียค่าใช้จ่ายน้อย
ค่ะ อือฮึ
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่เราเปิดอยู่จริงๆตอนนี้นะครับให้ผู้เรียนเสียค่าใช้จ่ายน้อยนะครับไม่ถึงห้าร้อยหรอกครับนะครับสามร้อยกว่าบาทเนี่ยสามร้อยห้าสิบบาทในหลักสูตรสามร้อย
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
สามร้อยสามสิบชั่วโมงนะครับหรือว่าในหลักสูตร
ค่ะ
ในหลักสูตรของ หนึ่ง ร้อยห้าสิบชั่วโมงเนี่ยก็คนละร้อยกว่าบาทอย่างนี้นะครับก็ก็มีคนที่สนใจเข้ามาเรียนค่อนข้างที่จะเยอะอย่างนี้นะครับเพราะแล้วก็เรียนแล้วก็เขาก็สามารถที่นำความรู้พวกนี้ไปมีงานทำด้วยตรงนี้นะครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เมื่อสักครู่ท่านผอ.บอกค่ะว่าที่นี่เนี่ยถ้าใครสนใจสามารถเรียนได้ค่าใช้จ่ายน้อย และที่สำคัญที่สุดค่ะ ที่ใครๆก็ตามเมื่อจบหลักสูตร สิ่งที่อยากได้ก็คือใบประกาศหรือใบรับประกันว่าเขาสามารถไปสร้างอาชีพต่อในสถานที่ที่เขาสามารถไปสร้างรายได้ได้ ในส่วนตรงนี้ค่ะผอ.ค่ะทราบว่าเรามีใบประกาศผ่านของทางโรงวิทยาลัยเองผ่านของทางสสจเอง
ครับ
และที่สำคัญรับประกันโดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน
พัฒนาฝีมือแรงงานครับ
บอกให้คุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ครับคือที่นี่นะครับ นอกจากเราจะเป็นหน่วยที่เราจัดการเรียนการสอนแล้วนะครับที่นี่ยังเป็นศูนย์ทดทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะครับโดยเราได้รับอนุญาตจากกรมจากกรมกรมกระทรวงแรงงานนะครับโดยโดย
ค่ะ ค่ะ
สถาบันพัฒนาสถาบันทดสอบฝีมือแรงงานจังหวัดนราธิวาสเนี่ยนะครับก็ได้มอบให้วิทยาลัยชุมชนนะครับเป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานด้านแพทย์แผนไทยด้วย
ค่ะ อือหือ
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เรียนจบที่นี่นะครับก็อย่างน้อยที่สุดนะครับก็ก็จะได้ อย่างอย่างเช่นนะครับในหลักสูตร หลักสูตรสามร้อยสามสิบชั่วโมงหรือว่าที่ชื่อว่าผู้ช่วยแพทย์แผนไทยนะครับ
ค่ะ
คนที่เรียนเนี่ยนะครับหนึ่งนะครับก็จะได้ที่เป็นใบประกาศของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสนะครับซึ่งสามารถนำไปใช้ทำงานได้ตรงนี้นะครับนำทำงานได้นะครับ
อือหือค่ะ
แล้วก็ยังจะได้ใบประกาศนะครับใบประกาศนียบัตรของทางสาธารณสุขนะครับทางสาธารณสุขซึ่งใบประกาศนี้นะครับสามารถที่จะนำไปใช้ในการ
ค่ะ
ในการทำงานนะครับเพื่อประกอบอาชีพในหน่วยงานของรัฐก็คือสถาน สถานพยาบาล
ค่ะ
ในในสังกัดของสาธารณสุขได้อย่างเช่น
อือหือ
โรงพยาบาลต่างๆนะครับโรงพยาบาลต่างๆหรือรพสตต่างๆพวกนี้ที่เขาเปิดเปิดในสาขานวดแผนไทยอยู่หรือว่ารักษาแพทย์แผนไทยอยู่พวกนี้เขาก็จะไปช่วยเป็นผู้ช่วยแพทย์แผนไทยในโรงพยาบาลในรพสตต่างๆนะครับและที่สำคัญนะครับมีใบประกาศที่
ค่ะ ค่ะ
ที่เราเป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานเนี่ยนะครับทักษะพวกนี้นะครับคนที่เรียนจบเนี่ยนะครับจะต้องมีทักษะที่เพียบพร้อมนะครับเราจะให้เขาทดสอบฝีมือแรงงานด้วยนะครับซึ่งก็จะได้ใบประกาศของทางศูนย์ทดสอบฝีมือพัฒนาทดสอบฝีมือแรงงานนะครับซึ่งเราจะออกให้เขาด้วยนะครับซึ่งเขาสามารถที่จะนำใบประกาศพวกนี้ครับไปทำงานได้ในอาเซียน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับในต่างประเทศได้ด้วย
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้อย่างยั่งยืนทีนี้อยาก
นะครับผมครับ ครับครับสามารถไปทำงานได้ครับผม
ค่ะในส่วนของวชชนราธิวาสเองเนี่ย เราผลิตกำลังคนเพื่อตอบโจทย์ชุมชน และเข้าสู่ตลาดแรงงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ณ ตอนนี้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจเนี่ย เขาสามารถมาสมัครได้รุ่นต่อไปเมื่อไหร่ได้บ้างคะ
อ่าครับโดยแพทย์แผนไทยตรงนี้นะครับขณะนี้ที่เราเพิ่งสอนเสร็จไปนะครับแล้วก็ตอนนี้ ประชาชนกลุ่มนี้นะครับก็ไปทำงานอยู่ในโรงพยาบาลต่างๆนะครับ
ค่ะ อืม
หรือว่าในที่วิทยาลัยชุมชนเองที่เราเปิดศูนย์ศูนย์เรียนรู้แพทย์แผนไทยนะครับเราก็มีคลินิกของโรงพยาบาลตากใบอยู่ด้วยนะครับคนพวกนี้ก็จะทำงานอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่กำลังจะเรียนเรียนอยู่ก็หลักสูตรร้อยร้อยห้าสิบชั่วโมงนะครับอันนี้กำลังจะจบนะครับซึ่งประมาณเดือนหน้านะครับซึ่งคิดว่าน่าจะเปิดรุ่นต่อไปนะครับเปิดรุ่นต่อไปนะครับผมจำเดือนไม่ได้ก็คงอีกประมาณสักสักเดือนสองเดือนนะครับใน
ค่ะ อือฮึ อือฮึค่ะ ค่ะ
ในประช่วงของปลายปีงบประมาณนะครับน่าจะมีการหลักสูตรตรงนี้ขึ้นมาอีกนะครับเฉพาะแพทย์แพทย์แผนไทยแต่แต่ว่าอยากจะเรียนฝากไปด้วยนะครับว่าความจริงแล้วในวิทยาลัยชุมชนเนี่ยนะครับเรายังมี
อือฮึ ค่ะ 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 ค่ะ
อาชีพอื่นๆนะครับอย่างเช่นอาชีพเรื่องของการตัดเย็บเสื้อผ้านะครับตรงนี้ตอนนี้ก็ได้รับความสนใจค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยววันหลังจะได้ได้นำไปเยี่ยมชมนะครับก็แล้วก็สามารถที่จะทดสอบฝีมือแรงงานที่นี่ด้วยเพราะที่นี่เป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานด้านด้านผ้าและแฟชั่นและการแต่งกายด้วยครับผมครับ
ค่ะ อือฮึ ได้ค่ะ อ่า ค่ะ สุดท้ายค่ะ ผอ.คะ อยากจะให้ท่านผอ.ฝากถึงคุณผู้ชมถึงการนวดแผนไทย Soft power ที่สามารถสร้างรายได้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับครับครับในอาชีพพวกนี้นะครับเป็นอาชีพที่สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือแล้วก็ยังเป็นความต้องการของตลาดนะครับปัญหาตอนนี้ก็คือ ทำอย่างไรที่จะให้มีหน่วยงานที่เข้ามาเรื่องของการที่จะพัฒนาฝีมือแรงงานตรงนี้ซึ่งวิทยาลัยชุมชนได้รับอาสาแล้วตรงนี้นะครับว่าเราจะรับอาสาเรื่องของการพัฒนากำลังคนในเรื่องของแพทย์แผนไทยนะครับเรื่องของการนวดไทยนะครับนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจตอนนี้ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามมาได้ที่ศูนย์เรียนรู้แพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสนะครับก็ก็เราก็จะประชาสัมพันธ์ในหลักสูตรตรงนี้แล้วก็จะเปิดสอนอยู่อยู่เป็นรุ่นๆนะครับต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณท่านผอ.ค่ะมาพูดคุยกับเราค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ เรามาคุยกับผู้ที่เป็นผลิตผลจากการที่เราฝึกอบรมให้เขาเรียบร้อยแล้วว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกับการสร้างรายได้ Soft power เรื่องของการนวดแผนไทยนั่นเองค่ะ ช่วงนี้ไปดูช่วงเก็บมาฝากกันก่อนค่ะ ช่วง
แก๊สมาฟ้า
ส่งเสริมอาชีพเรื่องของ เราได้ประสานกับทางนี้นะครับ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญ
ช่วงเก็บมาฝากวันนี้ค่ะ พามาดูนะคะกับกิจกรรมเพาะเห็ดฟางในตะกร้าสร้างรายได้ค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นโดยวิทยาลัยชุมชนยะลาค่ะ ขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมอาชีพกลุ่มผู้เปราะบางและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จัดกิจกรรมฝึกอบรมการเกษตรด้านสัตว์พืช โดยให้มีรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัวบนพื้นฐานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองค่ะซึ่งการจัดฝึกอบรมการเพาะเห็ดฟางในตะกร้านะคะ ตามความต้องการของทางชุมชน เพื่อเป็นการสร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการของภาครัฐ การพัฒนาทักษะอาชีพ ทักษะทางสังคม และมีการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการเพาะเห็ดฟางในตะกร้าค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีการฝึกปฏิบัติการเพาะเห็ดฟางในตะกร้า ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาทักษะอาชีพเสริมด้านการเกษตร อีกทั้งยังเป็นการลดรายจ่ายนะคะ ให้กับครอบครัวได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังทำให้ผู้เข้าร่วมการฝึกอบรม มีรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัวบนหลักพื้นฐานปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงต่อไปในอนาคตค่ะ สำหรับการเพาะเห็ดฟางในตะกร้านะคะ ก็จะใช้พื้นที่น้อย พอทำเสร็จแล้วก็สามารถยกตะกร้านำไปวางไว้ใต้ต้นไม้ หรือไว้ที่หลังบ้านก็ได้ค่ะ ซึ่งชาวบ้านสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ช่วง สี่ วันแรกไม่ต้องดูแลค่ะ หลังจากนั้นแล้วนะคะ ก็ดูแลในช่วงของวันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบ ก็เก็บผลผลิตได้แล้วค่ะ โดยหนึ่งตะกร้าก็จะได้ผลผลิต หนึ่ง กิโลกรัมค่ะ และเพาะเชื้อครั้งหนึ่งก็จะเก็บไว้ได้ สองถึงสาม ครั้งทีเดียวค่ะ โครงการนี้นะคะก็มีวัตถุประสงค์หลักๆ เพื่อเป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นคนจน ตามบัญชีจปฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยทางวชชยะลานะคะ ก็ได้จัดทุกอำเภอตามที่สอบตได้ชี้เป้าค่ะ สำหรับในจังหวัดยะลาก็มีผู้ตกเกณฑ์จปฐรวม สามร้อยยี่สิบ คนด้วยกันค่ะ โดยทางวชชยะลานะคะ ก็ได้มอบหมายให้มีการปักหมุด หกสิบหก คน มีทั้งหมด แปด อำเภอด้วยค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นหลักการของการดูแลนะคะ และเข้าถึงพี่น้องประชาชนโดยหน่วยงานภาครัฐนั่นเองค่ะ
ช่วง แก๊สมาฟ้า
โรงพยาบาลตากใบนะคะก็เข้ามามีส่วนร่วมกับวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสค่ะ โดยเริ่มแรกเนี่ยเราก็เข้ามาเป็นอาจารย์แหล่งฝึกนะคะ ก็คือนำนักศึกษาฝึกงานค่ะ จากวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสที่อบรม สามร้อยสามสิบ ชั่วโมงค่ะ เข้ามานะคะไปฝึกปฏิบัติงานจำลองในสถานการณ์จริงในเรื่องของการปฏิบัติงานค่ะ ในภาคส่วนของโรงพยาบาลเนี่ยเราก็เข้ามาจัดเป็นหน่วยบริการการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกค่ะ เพื่อให้บริการประชาชนที่สนใจในด้านของการ นวดด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยและการประคบสมุนไพรนะคะ และเมื่อเราเปิดศูนย์เรียนรู้การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำนักศึกษาฝึกงานกลุ่มนี้ละค่ะ เข้ามาปฏิบัติงานเป็นผู้ช่วยแพทย์แผนไทยประจำสถานที่แห่งนี้ค่ะ นวดแผนไทย Soft power สร้างรายได้ เริ่มได้ที่นี่ค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะเราได้พูดคุยกับท่านผอ.เป็นที่เรียบร้อยนะคะว่าเรานำ Soft power เรื่องของการนวดแผนไทยเพื่อมาสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนและสิ่งสำคัญค่ะนั่นก็คือความต้องการของชุมชนด้วยค่ะก็เลยเกิดเป็นหลักสูตรและการขับเคลื่อนการเรียนรู้ที่วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสนั่นเองค่ะช่วงที่สองนี้เรามาพูดคุยกับผู้ที่ผ่านการฝึกอบรมกันบ้างค่ะว่าหลังจากการฝึกอบรมแล้วเนี่ย Soft power ที่เราพูดถึงเรื่องของนวดแผนไทยสามารถสร้างรายได้ให้กับเขายังไงบ้างนะคะตอนนี้เรานั่งอยู่กับน้องอานีรานั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องอานีราในฐานะที่เราหนึ่งก็คือเป็นนักศึกษาของวิทยาลัยด้วยสองก็คือเป็นผู้ผ่านการฝึกอบรมด้วยเล่าให้เราฟังหน่อยว่าทำไมถึง เป็นนักศึกษาด้วยแล้วก็มาผ่านการฝึกอบรมด้วยเพราะอะไรคะ
ค่ะ ในฐานะที่หนูเป็นนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนนะคะ ก็คือ ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะ เรียนเพื่อสร้างรายได้ให้กับ
อ่า ค่ะ
ทางที่เราจะเรียนด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้พอว่ารู้ว่ามีหลักสูตรนี้ขึ้นมาเดิมทีเราเริ่มต้นจากหลักสูตรระยะไหนเอ่ยใช้เวลากี่ชั่วโมงที่เรียน
ที่เรียนก็คือ สามร้อยสามสิบ ชั่วโมงค่ะ
อ่าเข้าสู่หลักสูตรสามร้อยสามสิบชั่วโมงอืมเป็นยังไงบ้างคะหลักสูตรนี้
ใช่ค่ะ ก็ <laughs> สามารถสร้างรายได้นะคะ คือได้เรียนรู้จาก พี่ๆน้องๆนะคะ
อืม
แล้วก็ได้ฝึกงานทางโรงพยาบาลด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนเรียนในสามร้อยสามสิบชั่วโมงเราต้องฝึกอะไรบ้างผ่านกระบวนการอะไรบ้างคะ
กระบวนการก็คือต้องผ่านการอบรมนะคะ การเก็บเคสคนไข้นะคะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ จากทางโรงพยาบาลค่ะ
อือฮึเก็บเคสคนไข้นี้กำหนดไหมคะว่าภายในสามร้อยสามสิบชั่วโมงเราจะต้องเก็บเคส ต่อการอบรมครั้งนี้กี่คน
ก็คือ เคสละ หนึ่งร้อยแปดสิบ ค่ะ
อืมค่ะ
อืม แล้วก็การนวดเท้า นวดเท้าเพื่อสุขภาพค่ะ
อือฮึ
แล้วก็ มันจะมีการนวดเพื่อสุขภาพนะคะแล้วก็การนวดเพื่อราชสำนักแล้วก็การนวดเพื่อเอ่อการนวดเชลยศักดิ์ค่ะ
ค่ะ อือหือ ค่ะ ทั้งหมดที่พูดมาลักษณะของการนวดแต่ละแบบเนี่ย อย่างไหนที่ยากจังเลยสำหรับเรากว่าจะฝึกได้กว่าจะถนัด
ก็ ก็คือการนวดเชลยศักดิ์ค่ะเพราะว่าจะมี
อือหือ
หลายท่าหลายแบบค่ะ
ค่ะ ตอนนี้จำหมดแล้วยังคะ ทั้งหมดแล้วไหมคะ
จำหมดนะคะ
แล้วแล้วทีนี้ทั้งหมดนั้นอย่างไหนที่เราถนัดที่สุด
ก็คือนวดเชิญเอ่อราชสำนักมากกว่าค่ะเพราะว่าเป็นท่าที่ง่ายนะคะแล้วก็กดจุดได้แม่นยำ
อือหือ ค่ะ ค่ะ เราบอกว่าเราเรียนเพื่อสร้างรายได้ ตอนนี้สร้างรายได้ให้กับเรามากน้อยแค่ไหนเอ่ย
ตอนนี้ก็เกือบหมื่นแล้วค่ะ
อืมค่ะ แล้วใช้เวลาไหนเวลาส่วนหนึ่งเราก็ต้องไปเรียนส่วนหนึ่งเราก็ต้องมาจำประจำคลินิกด้วยใช้แบ่งเวลายังไงเอ่ย
ก็คือเสาร์อาทิตย์ก็ไปเรียนค่ะจันทร์ถึงศุกร์ก็มาทำงานปกติค่ะ
อืม อืมค่ะ ก็เก็บเคสไปเรื่อยๆด้วยณตอนนี้มีลูกค้าประจำแล้วหรือยัง
ใช่ค่ะ มีแล้วค่ะ
ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
แปดคนค่ะ
แปดคนค่ะ การันตีสำหรับเพื่อนๆหน่อยว่ามาเรียนที่นี่มีรายได้แน่นอน การันตีเพื่อนๆหน่อย
การันตีได้เลยค่ะว่าสร้างอาชีพนะคะสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับเราค่ะ
เดี๋ยวยังมีอีกท่านหนึ่งค่ะมาพูดคุยกับเราค่ะ ท่านนี้นะคะ รับหน้าที่ในการที่จะดูแลผู้ที่มารับบริการอย่างเต็มที่ทีเดียวค่ะ จะเป็นใครเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันค่ะ ตอนนี้เรานั่งอยู่กับพี่รุ้งแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่รุ้งค่ะในฐานะที่เราเนี่ยเป็นรุ่นแรก และเมื่อสักครู่เราคุยนอกรอบ
ค่ะ
พี่รุ้งก็เป็นที่สุดของรุ่นด้วย
ค่ะ
ทำไมเราถึงเป็นที่สุดของรุ่นถามก่อน
ก็ ตัวพี่มีประสบการณ์มาก่อนในการที่ว่านวดทุกอย่าง
ค่ะ อือหือค่ะ
ก็มาเรียนเพิ่มเติมที่นี่อีกนิดนึง
อือหือค่ะ
ก็คือ ก็ได้แบบ เราตั้งใจคือมาเอาใบ
ค่ะ
พูดตรงๆเลยคือมาเอาใบ
อือหือ
ก็
ค่ะ
ความรู้นั้นเราก็มีอยู่แล้ว ก็คือเรียนเพิ่มเติมนิดหน่อย
อืมค่ะ เราก็เลยกลายเป็นที่ปรึกษาให้กับน้องๆในรุ่นด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ทีนี้พอเราพูดถึงเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้เนี่ย นวดแผนไทยถือว่าเป็นนวดอันดับหนึ่งของโลกแล้วก็นักท่องเที่ยวก็ชอบด้วย เป็น Soft power ด้วยความคิดเห็นของพี่รุ้งกับว่านวดแผนไทย
ค่ะ ค่ะ
Soft power สร้างรายได้ พี่รุ้งมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ส่วนตัวพี่นะคะ ก็คือ เป็นที่ว่าสร้างรายได้อะแล้วแต่ว่าการที่ว่าเรารักษาคนไข้ นวดคนไข้
อืม ค่ะ
เราจะรักษานวดตรงจุดหรือว่า แบบนวดเล่นๆเนี่ยคือผ่อนคลายอ่ะ
อือหือ ค่ะ
กับการที่ว่าเรามารักษาจริงๆอ่ะ คนไข้อ่ะเขาจะ ติดใจในการที่ว่าเรารักษาตรงจุด เขาก็จะมารักษาต่อเนื่อง
ค่ะ
กับเราได้เลยค่ะ
ค่ะ เมื่อสักครู่พี่รุ้งบอกว่าเราต้องการมาฝึกและก็อยากได้ใบรับรองใบรับประกันฝีมือแรงงานของเราด้วย
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้มีความจำเป็นหรือสำคัญอย่างไรสำหรับมือนวดหรือว่าอาชีพการนวดบ้างคะ
จำเป็น
ค่ะ
ก็เวลาเราไปสมัครงานที่ไหน
ค่ะ
ก็คือทางทางโรงพยาบาลเนี่ย ก็นี่นี่เป็นคนแม่แก่นเนาะก็ทางโรงพยาบาลแม่แก่นเข้ามาถามหลายครั้งที่ว่าจะให้ไปนวดอยู่ที่ทางโรงพยาบาลหนูก็ตอบเขาตรงๆว่าหนูไม่มีใบ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่มีแค่ความรู้
อืมค่ะ เพราะครั้งนี้เรามีใบรับรองเรียบร้อยแล้ว ความรู้ก็เต็มที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปฝึกมาเพิ่มเติมแล้วด้วย เป็นยังไงบ้างณตอนนี้
ณตอนนี้ก็มาทำที่คลินิกวชชก็ลูกค้าติด
<laughs> ลูกค้าประจำกี่คนคะ
สิบกว่าคนแล้วค่ะ
สิบกว่าคน
ก็รักษาหาย
ค่ะ จากการที่มาฝึกอบรมที่นี่เราได้เป็นวิทยากรด้วยเป็นยังไงบ้างพี่เล่าให้ฟังหน่อย
ก็ดีใจ
ค่ะ
<laughs> ดีใจที่ว่าเออจุดที่ว่าเมื่อก่อนอ่ะเขาจะดูถูกเนาะเออเป็นวิทยากรใบอะไรก็ไม่มี
อืม
มีแต่แค่คำว่าคำพูด
ค่ะ
แต่ตอนนี้ยืดอกเต็มที่
อือฮึค่ะ
มีทั้งใบมีทั้งความรู้ภูมิใจตัวเองแล้วค่ะ
อือฮึ ค่ะ แล้วมาเรียนที่นี่ด้วยการดูแลของท่านผอวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสมีอะไรฝากบอกสำหรับผู้ที่แบบว่าเป็นตัวตั้งตัวตีทำให้เราได้รับใบเซอร์หรือใบประกันคุณภาพของฝีมือแรงงานบ้าง มีอะไรฝากบอกบ้างคะ
ก็ขอขอบคุณผอของวิทยาลัยชุมชนนี้มากเลยค่ะแกเป็นคนที่ใจดีพูดง่ายเรียบง่ายใจดีที่สุด
ค่ะ
มีความประทับใจก็คือมีอะไรคือแกแนะนำแล้วก็ให้กับแพทย์แผนไทยนี่เยอะมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ให้แบบเต็มที่เลยนะ
เต็มที่เลยค่ะ
อ่ะสำหรับเพื่อนๆของเราที่ดูอยู่สนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องของการนวดเชิญชวนหน่อยมาได้ที่ไหนยังไงบ้าง
มาตอนนี้คอร์สของวิทยาลัยชุมชนก็มีคอร์สเปิดเรียนตอนนี้ของหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงของแพทย์แผนไทยอยู่ค่ะเพื่อสุขภาพโดยเป็นวิทยากรสอนก็คืออาจารย์สุจิตตอนนี้เราเรียนกันอยู่ค่ะนี่ก็เป็นนักศึกษาเรียนหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงอยู่ค่ะถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่วชชได้เลยค่ะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่รุ้งนะคะมาพูดคุยกับเราค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ Soft power ของไทยค่ะ นวดแผนไทย ดังไกลทั่วโลกนะคะ และสิ่งสำคัญก็เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่หรือว่าในพื้นที่อื่นๆ หลายๆ คนเนี่ยสนใจที่อยากจะมีฝีมือในการนวด อย่างพี่รุ้งเองก็มาฝึกปรือเพิ่มเติม
ค่ะ
อย่างน้องเมื่อสักครู่ที่เราพูดคุยไปก็เป็นน้องที่มีความสนใจด้วยเพื่อสร้างรายได้ระหว่างเรียนด้วย
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะครั้งหน้าค่ะ กระบวนการต่างๆที่เราจะพูดคุยนะคะ ถึงประเด็นไหนที่สามารถพัฒนาศักยภาพของพื้นที่ชุมชน หรือขับเคลื่อนโดยนโยบายรัฐบาลหรือหน่วยงานภาครัฐ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ในรายการระเบียงใต้ทุกวันเวลาเดียวกันนี้ค่ะ วันนี้บีทีมงานแล้วก็รวมไปถึงพี่รุ้งต้องลาทุกคนไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ